ผมไอซ์นะครับ กันตพัฒน์ เหลืองเจริญวัฒนานะครับ เป็นคนกรุงเทพมาอยู่ภูเก็ตก็ปีนี้ปีที่ 11
One scotch, one bourbon, one beer.
ได้มีโอกาสที่จะมาเปิดร้านกาแฟเหตุผลหลักๆเลยเพราะเนื่องจากว่า เรามีความชอบในเรื่องของกาแฟอยู่แล้ว มันเป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจตั้งแต่นานแล้วครับ ประมาณสัก 20 ปีแล้ว
One scotch, one bourbon, one beer.
เรื่องการดื่มกาแฟมันก็ ผมเปรียบเทียบเหมือนกับการกินเหล้า คนที่หนึ่งกินเหล้าผสมน้ำ คนที่สองผสมโซดา คนที่สามกลายเป็นว่า กินเหล้าผสมน้ำและโซดา คนที่เป็นคอกาแฟจริงจะบอกว่าต้องกินช็อต กินเอสเปรสโซ่ ผมยังบอกว่าจริงๆแล้วคอกาแฟไม่จำเป็นจะต้องกินแบบนั้นก็ได้ มันไม่ใช่กินแค่กาแฟ การดื่มกาแฟบางครั้งคนมาดื่มกาแฟอยากกินบรรยากาศ
Please, Mr. Bartender, listen here. I ain't here for trouble and have no fear.
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดหรอกครับว่าจะมาภูเก็ต เพราะเนื่องจากว่าจริงๆใจไม่อยากอยู่กรุงเทพแล้ว แล้วก็อะไรดลใจก็ไม่ทราบก็อยากลองขับรถมาดูภูเก็ต ก็ครั้งแรกที่ขับรถมาเนี่ย จำได้นะครับว่าเลี้ยวไปทางป่าตอง ขึ้นไปป่าตองเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีเขาอยู่ลูกหนึ่งเป็นลูกสุดท้ายที่จะข้ามไปป่าตองจังหวะที่ข้ามไปปุ๊บมันมีความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน
One scotch, one bourbon, one beer.
ก่อนเปิดร้านเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่ว่าร้านกาแฟในภูเก็ตเนี่ยเยอะมาก รวมๆแล้วผมว่าร้านกาแฟภูเก็ตเกือบ100ร้าน ผมเองผมเข้าทุกร้านแทบจะทุกร้านที่อยู่ในภูเก็ต เหมือนคนโรคจิตนะครับ ไปนั่งชิมกาแฟเพื่อน มันก็จะเกิดข้อเปรียบเทียบขึ้นเราว่าเฮ้ยร้านนี้โอเคร้านนี้ไม่โอเค
I don't want soda, no bubble gum. You got what I want, just serve me some.
ร้านกาแฟมันควรจะต้องมีหน้าตาแบบไหนอย่างไร อะไรที่ภูเก็ตไม่มี สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราก็มาคิดว่าเราน่าจะมีร้านกาแฟที่ลูกค้าสามารถรับกลับบ้านได้เนี่ยโดยไม่ต้องลงจากรถ เราก็เลยเกิดคอนเซ็ปต์ drive thru ขึ้นมาก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็มองอยู่ว่าแล้วทำยังไงให้ร้านกาแฟลูกค้าจะประทับใจ เราก็เลย คิดคอนเซปต์ว่าเราน่าจะต้องตั้งอะไรที่มันแปลกๆ
Since my baby's been gone, everything's lost. I'm on this kick and I can't get off.
การออกแบบภายในอยากอะไรที่มันตรงกับชื่อร้านทำยังไงให้มันเคลื่อนย้ายได้มันก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์ว่าเราเอาคอนเทนเนอร์มาเป็นร้านกาแฟคำว่า Coffee Brick มันก็เลยเกิดขึ้นมาว่า 1. ร้านออกมาแล้วเนี่ยเราใช้อิฐเป็นหลักซึ่งมันมองว่ามันเป็นธรรมชาติ 2. ไอตัวคอนเทนเนอร์ที่มาต่อกันมันก็เป็นการ brick ต่อยอดขึ้นไป มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Coffee Brick ถ้าดูจากบรรยากาศร้านเนี่ยเราอยากให้มันมีความอบอุ่นเราก็เลยใช้คอนเซปต์ที่ว่าเป็น Loft Design
One scotch, one bourbon, one beer.
เราใช้กาแฟออร์แกนิกซึ่งมันเป็นกาแฟป่าที่ว่าเราต้องเข้าไปเก็บเม็ดกาแฟในป่า มันก็ค้นพบอยู่อย่างหนึ่งว่าไอ้ organic coffee ของมีวนาที่เราใช้อยู่เนี่ย มันมีรสชาติที่มีความแตกต่างจากเมล็ดกาแฟยี่ห้ออื่นๆความลงตัวของความนุ่มของกาแฟกาแฟไม่ได้หนักจนเกินไปแล้วก็ที่สำคัญ organic coffee หรือกาแฟที่เป็นอินทรีย์เนี่ยมันมีแค่เปอร์เซ็นต์หนึ่งในโลกเท่านั้น
One scotch, one bourbon, one beer.
คนที่ผลิตกาแฟเนี่ยชื่อบริษัท Guinness SE เขาเป็นมูลนิธิที่รณรงค์เรื่องการปลูกป่าเขาก็รณรงค์ให้ชาวบ้านเอากาแฟไปปลูกในป่าเช่นเดียวกันกาแฟพอไปปลูกในป่าเสร็จปุ๊บป่าไม่พอชาวบ้านก็เอากล้าพันธุ์ของไม้ใหญ่เข้าไปปลูกในป่าอีกสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันทำให้เหมือนกับเราสร้างป่าไว้ในตัวในขณะที่เรากินกาแฟดังนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่ากาแฟเรานอกจาก เราช่วยป่าแล้วเรายังช่วยชาวบ้านด้วย
Please, Mr. Bartender, listen here. I ain't here for trouble, so
อินเทอร์เน็ตที่นี่เราใช้ fiber optic ซึ่งเป็น fiber optic ที่เป็นเกรดสำหรับ Enterprise ด้วยเพราะเนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยผมทำงานทางด้านงาน IT ทางด้านงาน Communication เราออกแบบระบบให้กับทางโรงแรมผมแทบจะเอาเทคโนโลยีที่อยู่ในโรงแรมทุกตัวเลยใส่เข้ามาในร้านเริ่มตั้งแต่ระบบ Wi-Fi System นะครับระบบ Network รวมถึงระบบ CCTV ซึ่งที่นี่กล้องทุกตัวที่อยู่ที่ร้านเนี่ยเป็น IP แล้วก็เป็น High Definition กำลังจะบอกว่าที่นี่ถือว่าเป็น Solution Center ได้เลย
Have no fear. One scotch, one bourbon, one beer.
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่นำเสนอมันเป็นเขาเรียก calling system เราสามารถเรียกบริการจากทางเคาน์เตอร์ได้เลย ถามว่าทำไมต้องมีอันนี้มันเป็นเรื่องตลกเรื่องนึงก็ว่า Coffee Brick เรามีพื้นที่ให้บริการ2ชั้นแล้วก็กว้างและโดยส่วนใหญ่พนักงานก็จะเทกันอยู่ด้านล่างเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาใช้
My woman started me on this spree. I can't find her and she can't find me.
ถ้าเรานับจากสถิตินะครับทั่วโลกกาแฟถือว่าเป็นเครื่องดื่มอันดับ2ของโลกที่ทำรายได้อยู่ นะครับดีไม่ดีครับ แต่ถามว่าทำแล้วจะ success ไหมอันนี้เป็นมุมมองที่ฝากไปบอกคนที่อยากจะเปิดร้านกาแฟ คือ ถ้าคิดเล็กจะได้เล็กการที่จะเอาตัวลงมาเล่น กับธุรกิจกาแฟคุณจำเป็นจะต้องคิดให้แตกต่างจากชาวบ้านมันไม่ใช่แค่เฉพาะทำให้ร้านแค่สวยงามมันเรื่องของความเป็นครีเอทีฟที่จะเกิดขึ้น ว่าจะทำให้ลูกค้ามาแล้วมาอีกได้อย่างไร
She left this morning, said she wouldn't stay. She's been out all night and it's the break.
สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดมองว่าธุรกิจกาแฟดีไหมผมเชื่อว่าดีครับแต่ว่าข้อแรกคุณคิดให้ต่างข้อที่2คุณหา location ให้ได้ หาพื้นที่ที่คุณคิดว่ามันเหมาะสำหรับตัวคุณเหมาะสำหรับที่จะลูกค้าจะมาแล้วมาอีกแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือว่าต้องดูตัวเองครับมองให้ขาดว่าเราเหมาะกับตรงนั้นหรือเปล่า
One scotch, one bourbon, one beer.